สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศีพบกับอาจารย์เจน วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกรกฎนะคะ ดูดวงเดือนสุดท้ายของปีพ.ศ. 2567 นะคะ เดือนธันวาคม ในชาวราศีกรกฎนะเขาบอกว่าเดือนนี้ทำเงินนะคะ ยิ่งทำเงินทำทองยิ่งได้ ยิ่งทำยิ่งได้นะ ยิ่งทำยิ่งได้ งานเก่าๆ สิ่งอะไรที่เป็นเก่าๆของเรานะ เอากลับขึ้นมาทำนะ แล้วมันก็เป็นการแก้เคสที่เราจะดีขึ้น แล้วก็จะมีเครื่องรางอะไรบางอย่างนะ หรือได้ไปแก้ปมอะไรในอดีตนะสำหรับสายมูนี่เกี่ยวข้องมากๆพูดถึงเรื่องนี้ การแก้ปมในอดีตเนี่ย ก็คือการกล่าวขมากรรมนั่นเองทำให้ถูกต้องนะ คุณจะเหมือนได้ขุดสมบัติเก่าขึ้นมาเลยนะ แล้วก็พิธีกรรมเนี้ยมันเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ถ้าได้ทำแล้วหรือได้ทำถูกที่ถูกทาง ดวงจะเปิดดีงามมากๆเลยสำหรับในชาวราศีกรกฎนะ และในชาวราศีกรกฎก็มีโอกาสที่จะได้ไปปาร์ตี้นะคะ ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ เรื่องความรักนะก็จะบอกว่าดีงามนะ ใครที่จะมีลูกนะคะ มีสมาชิกใหม่ในครอบครัวก็จะมีดี แล้วก็ถ้าใครที่บอกว่าอยากจะทำอะไรร่วมกับคนรักทำร้านค้าหรือมีบ้านมีที่นะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ต้องบอกว่าดวงของคุณเนี่ยจะกลับมาเหมือนรักกันมากขึ้นกว่าเดิมอะในชาวราศีกรกฎนะสำหรับเรื่องเกี่ยวกับชีวิตคู่นะคะ ออกดีงามมากๆเลย และช่วงนี้ก็จะ ทั้งมีความสุขในเรื่องของความรัก ทั้งรักกันมากขึ้น ทั้งดูจะมีเงินมากขึ้นยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะในชาวราศีกรกฎดวงเปิดแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งราศีที่ดีงามมากๆ แล้วก็ถ้าถามว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังเรื่องเดียวสำหรับ คนโสดหรือคนไม่ดูตามม้าตาเรือนะคะ <laughs> คือคนโสดก็คือไปจีบคนหรือคนมาจีบนะคะ ก็คือแบบว่าตกไปเป็นเมียน้อยเขาได้เนาะก็หรือสามีน้อยของเขาได้ระมัดระวังนิดนึง หรือในเรื่องของ สุขภาพนะอุบัติเหตุต่างๆ ระมัดระวังนะคะ เรื่องเวลาเดินทางกลางคืนกลางค่ำนะคะ ในชาวราศีกรกฎนะ หรือจะต้องจ่ายไปในเรื่องของการซ่อมแซม คนบางคนไปทำศัลยกรรมมาแล้วก็ไม่ถูกใจนะคะ ก็ต้องไปแก้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้เสียเงินนะ มันก็ไม่เป็นไรฟาดเคราะห์ไป ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิต เปลี่ยนแปลงงาน เปลี่ยนแปลงหน้าที่อะไรต่างๆ แต่ถามบอกว่าดีงามไหม อันนี้เป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนไปแล้วดีไหม อาจารย์จะเตือนเลยว่า มันจะกลายเป็นว่าคุณนึกว่าดีอ่ะแล้วมันจะกลายเป็นหลุมดำไปแล้วมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นยังไงก็ เหมือนเขาให้มีการกลับมาในที่เดิมนะคะกลับมาในที่เดิมมันจะสดใสแล้วก็ครอบครัวมีความสุขพื้นที่แห่งการพัฒนาแล้วก็ เขาเรียกว่ากำลังแห่งความมงคลจะเกิดขึ้นดวงชะตามันเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามปกปักรักษาเราอยู่จะได้รับการเกิดใหม่การเกิดใหม่ในที่นี้มันหมายถึง แปลโดยง่าย คือคุณอาจจะได้คิดในการเปลี่ยนงานหรือทำงานอะไรใหม่ๆขึ้นคิดว่ามันจะดีแล้วไปแล้วทีนี้กลับกลายเป็นไปแล้วไม่ดีแต่ถ้ายิ่งอยู่นานๆคุณรู้เลยว่าคุณพังแน่ๆแต่ถ้าเกิดถอนตัวทันกลับมาอยู่จุดเดิมแล้วก็ปรับให้เหมือนกับประมาณว่าทำงานให้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็ดูแลครอบครัวชีวิตให้ดีงามขึ้นน่ะมันจะยิ่งร่ำรวยเหมือนประมาณว่าให้คุณถอยหลังกลับมาตรงจุดเดิมมันจะดีกว่าตรงที่คุณก้าวไปประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยแหละพอกลับมาจุดเดิมปุ๊บยิ่งทำมันก็จะยิ่งมีเหลือกินเหลือเก็บตรงนี้มันจะเป็นเอกลักษณ์ของในชาวราศีกรกฎแบบนี้ก็คือ เหมือนถ้าเกิดว่าคุณไปทำงานนะคะแล้วทำคุณก็มองแล้วงานนี้เงินเดือนมากกว่าแต่ทำเท่าไหร่ก็ไม่เหลือแต่กับที่เดิมเงินเดือนน้อยแต่ทำไมมันอยู่แล้วมันมีเงินเหลือแล้วก็สามารถที่จะซื้ออะไรได้อันนู้นเหนื่อยด้วยแล้วก็ไม่ได้แต่ดูดีกว่ามันจะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นดวงชะตาในชาวราศีกรกฎ คุณเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือ บางคนเนี่ยอยู่ในที่ที่เป็นมงคลก็เหมือนเป็นขุมพลังนะคะเป็นบ่อแห่งทรัพย์สินที่สามารถเบิกพระแม่ธรณีขึ้นมาได้ตลอดเวลาเลยเขาเรียกว่าไม่ตายไม่ขาดนะคะแต่เวลาที่เราไปข้างหน้าไปอีกที่นึงโอ้ทำให้ตายยังไงตัวเลขเยอะแยะเลยแต่ไม่เหลือเลยแถมมีโอกาสที่ครอบครัวจะแตกแยกแล้วก็สุขภาพเสียหายด้วยที่สำคัญเนี่ยระมัดระวังในเรื่องของความเครียดแล้วก็จะตกไปเป็นมือที่3ของใครนะคะเสื่อมเสียได้ประมาณนี้เลยในชาวราศีกรกฎนะคะกลับไปพิจารณาไปทำตรงจุดเดิมที่มันดูดีดูงามเนี่ย แล้วคุณก็จะได้มาซึ่ง การประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยมีเมตตามหานิยมมีกำลังมีสิ่งที่ดีมีมิตรที่ดีทุกอย่างเลยอาจารย์เหมือนประมาณว่าคุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ผิดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจเช็คดวงชะตาส่วนตัวนะคะในชาวราศีกรกฎด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ปลายปีนี้นะคะในช่วง สิ้นเดือนจะมีพิธีกรรมบัตรพีล้านนาแบบส่งเคราะห์นะคะอาจารย์จะ ทำพิธีให้ทุกคน ที่ฝากดวงทุกๆปีนะคะหรือใครที่ยังไม่เคยเช็คดวงต้องเช็คดวงกับอาจารย์ก่อนนะอาจารย์จะไม่ค่อยได้รับเหมือนประมาณว่าจะทำก็ทำเลยจะค่อนข้างมีขั้นมีตอนในการทำพิธีเนาะเสมือนคนไม่ป่วยก็ไม่ได้รักษาอะไรแบบไม่ต้องรักษาทีนี้ในดวงชะตาของในชาวราศีกรกฎถ้าใครจะฝากดวงทำพิธีส่งเคราะห์นะคะให้ทักไปที่ไลน์ส่วนตัวของอาจารย์อาจารย์ขาฝากพิธีส่งเคราะห์นะคะส่งเคราะห์รูปแบบของกิจการห้างร้านหรือในเรื่องของดวงชะตาของตนเองนะคะปีนี้ก็จะรับไม่น่าเกิน99เพราะต้องแจ้งรายชื่อกับพระอาจารย์แล้วเพราะในการที่เตรียมเครื่องบัตรพีค่อนข้างที่จะยากและวุ่นวายอยู่นะคะของโบราณต่างๆเนาะ ทิ้งท้ายนะคะสำหรับชาบัว ใครที่เริ่มอายุ30ปีขึ้นไปเนี่ยจะเริ่ม35เนี่ยเริ่มแล้วจะนะคะจะมีในเรื่องของ กลิ่นของคนสูงวัยกลิ่นแก่แหละแล้วทีนี้ก็มีความเชื่อว่าถ้าเราไม่ความเชื่อความจริงเลยนะคะการดื่มชาดอกไม้ชาบัวเนี่ยจะทำให้23 วันขึ้นไปกลิ่นกายเนี่ยในเรื่องของกลิ่นฮอร์โมนต่างๆเนี่ยจะเบาลงนะคะยิ่งถ้าใครไม่ได้กินสัตว์ใหญ่หรือของหมักดองเนี่ยร่างกายก็จะไม่มีกลิ่นที่มันจะเป็นติดตัวเนื้อตัวก็จะสะอาดแต่ที่สำคัญนะคะเคล็ดลับอีกอย่างนึงสำหรับสายมูให้คุณชงเป็นน้ำชาถวายชงถวายองค์เทพเทวาสวดมนต์เรียบร้อยเนี่ยคุณลามาแล้วคุณก็มาดื่มจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยมันก็จะเนาะได้เข้าเฝ้า พระเจ้าจริงๆแล้วก็ได้ขอพรและร่างกายมันก็จะสะอาดเวลาขอพรถึงในอย่างในพราหมณ์ฮินดูหรือช่วงที่อาจารย์จะทำพิธี จตุรถีดิปาวลีนวราตรีอะไรอย่างเงี้ยก็มักจะต้องทานเจก่อนนะคะแล้วก็ก่อนที่จะเข้าพิธีเพื่อให้ร่างกายนั้นสะอาดให้การขอพรหรือการเจรจาคนที่เป็นพราหมณ์หรือประกอบพิธีกรรมเหนือดวงเนี่ยหรือเจ้าพิธีเนี่ยมันคือสื่อกลางระหว่างองค์เทพเทวากับ ผู้ที่เข้าพิธีเพราะฉะนั้นเราเป็นตัวกลางเหมือนกันเราก็ขอพรให้ตัวเราเราก็ ทำให้ตัวเราสะอาดสะอ้านนะคะในการขอพรก็จึงจะได้ง่ายถึงมีความเชื่อว่าแต่งเนื้อแต่งตัวให้สะอาดสะอ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าพรให้เรียบร้อยก็เป็นเคล็ดลับที่ดีนะคะที่ขอพรแล้วก็จะได้สมดังใจปรารถนาฝากประมาณนี้ในชาวราศีกรกฎนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะขอให้เฮงปังรับปีใหม่ทิ้งความทุกข์ไว้ที่ปีเก่านะคะสวัสดีค่ะ